ตัวระแนงตัวนี้เป็น ฉากช่วยกั้นความเป็นสัดส่วนของ โซนเตียงได้นะครับ แล้วก็มีไฟหัวเตียงให้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้คลิป Jamesdecor ผมพาทุกท่านมาชมงานตกแต่งห้องนอนของหมู่บ้านคณาสิรินะครับ หมู่บ้านคณาสิริปิ่นเกล้าศาลายาครับ เป็นงานตกแต่งห้องนอนทั้งห้องนะครับ มีทั้ง เตียงนอนนะครับที่วางทีวี แล้วก็โต๊ะทำงานตู้เสื้อผ้าโต๊ะแป้งนะครับ มีครบเลยนะครับทำเป็นเซตเอาไว้ ตอนนี้ผมอยู่ในห้องแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนกล้องแล้วเดี๋ยวสลับกล้อง ไปดูกันเลยนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ครับผมตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในห้อง นอนที่เพิ่งทำเสร็จเรียบร้อยไปนะครับส่วนของ ที่ผมทำตกแต่งเอาไว้ก็คือส่วนที่ยกพื้นตัวนี้นะครับ ตรงนี้เป็นส่วนที่ยกพื้นเตียงนอนนะครับ ขึ้นมานะครับ ส่วนยกพื้นขึ้นมาเนี่ยสูงประมาณ 15 เซนนะครับ แล้วก็มีส่วนของที่วาง ที่นอนนะครับ แล้วก็มีการบิ้วหัวเตียงนะครับ ตัวนี้เป็นบิ้วหัวเตียงกรุระแนงนะครับ แล้วก็มีหัวเตียงไม้ พาดขึ้นมานะครับ โอเค ส่วนของหัวเตียงเนี่ยมีระแนง ด้านข้างนะครับ ตัวระแนงตัวนี้เป็น ฉากช่วยกั้นความเป็นสัดส่วนของ โซนเตียงได้นะครับ แล้วก็มีไฟหัวเตียงให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เราออกแบบให้ เป็นสัดส่วนของส่วนของที่นอนเลยนะครับ ส่วนตรงที่ยกพื้นมาเนี่ยแข็งแรงนะครับ นี่ผมยืนเหยียบอยู่นะ ไม่มีเสียงเอียดอาร์เลยนะครับ เดินได้สบาย ส่วนตรงปลายเตียงตรงนี้นะครับ เป็นส่วนของ ที่วางทีวีครับ แล้วก็ส่วนนั่งทำงานได้ ตรงนี้เป็นลักษณะของ ชั้นวางของขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้สามารถ นั่งทำงานนั่งขัดสมาธิได้นะครับ แล้วก็มีตัว service ทีวีผนังตรงนี้ก็ ปล่อยโล่งแล้วก็ข้างบนมีชั้นวางของนะครับ มีส่วนของระแนงตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของระแนงช่วยกั้นด้วยระแนงมีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ โอเคครับ นี่ประมาณนี้ครับ นะครับ จากส่วนของที่นอนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของโต๊ะทำงานครับ ส่วนของโต๊ะทำงานตรงนี้อยู่ตรงกับหน้าต่างพอดีเลยนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานี้เป็นลิ้นชักใส่ของนะครับ ส่วนของที่นั่งเนี่ยก็จะมีสัดส่วนเท่าๆกันนะครับ ตรงนี้กว้างประมาณ 60 เซนนะครับ เราก็สามารถทำปลั๊ก ไฟอยู่ ขอบโต๊ะได้เลยนะครับ เสียบปลั๊กวางโน้ตบุ๊กได้นะครับทำงานได้เลย ส่วนถัดมาก็คือส่วนของตู้เสื้อผ้าครับ ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าห้องน้ำนะครับ ตู้เสื้อผ้าครับ นี่ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้าแบบ สไลด์นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูตรงนี้เป็นบานสไลด์ ครับอันนี้ตรงนี้ทางลูกค้าได้เอาของมาวางแล้ว ตรงนี้เป็นราวแขวนผ้าบนล่างครับ ส่วนของราวเนี่ยนะครับ เป็นราวสแตนเลสนะครับ เป็นหูแบบถอดได้นะครับ แข็งแรงทนทานเลยนะครับ โอเค ถัดมาด้านบนเนี่ยเป็นชั้นวางของนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบานสไลด์มือจับเป็นอลูมิเนียมนะครับ บานนี่ลื่นมากเลยนะครับ ตัวรางเนี่ยเป็นรางอลูมิเนียมนะครับ มีล้ออยู่ด้านใน นะครับ ไม่ต้องใช้น้ำหนักมือไม่ต้องออกแรงเลยนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับเรามาดูกัน ฝั่งนี้เป็น ชั้นผ้าพับนะครับ มีชั้นผ้าพับ แล้วก็ด้านล่างเป็นลิ้นชักนะครับ ส่วนถัดมาจะเป็นราวแขวนผ้าแบบใส่ผ้าแขวน ยาวได้นะครับ แล้วก็วางผ้าได้อีกเพิ่มได้อีกนะครับ ก็ ประมาณนี้ ส่วนถัดมาก็คือ โต๊ะเครื่องแป้งครับ ส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งตัวนี้อยู่ตรงกับหน้าต่างพอดีนะครับ ก็ตรงนี้ก็สามารถ นั่งได้นะครับ ซื้อกระจกเล็กๆมาวางไว้ ตรงนี้เรา มีการต่อปลั๊กไฟให้ด้วยนะครับ ไว้สำหรับใช้งานเสียบ ไดร์เป่าผมหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆครับ ตรงด้านข้างก็จะเป็น ชั้นวางของนะครับ ตรงนี้เป็นชั้นวางของ ด้านข้าง สามารถวางของพวกเครื่องใช้ต่างๆได้นะครับ น้ำหอมขวดครีม แล้วก็ไดร์เป่าผม ตรงนี้ก็เป็นลิ้นชักครับ ลิ้นชักใส่ของนะครับ ตัวรางเนี่ยผมใช้รางแบบลูกปืนนะครับของฮาฟเล่นะครับ ตัวนี้แข็งแรงทนทานมากๆเลยครับ ลื่นมากนะครับ ไม่มีเสียงเลยนะครับ ไม่มีแกว่งด้วย รับน้ำหนักได้ดีมากนะครับ ก็ส่วนนี้ก็คือทั้งหมดเป็นส่วนของ การตกแต่งห้องนอนที่เพิ่งทำเสร็จไว้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจหรือ ต้องการ คุยเรื่องแบบราคาต่างๆนะครับ ก็ยินดี สอบถามเข้ามาได้นะครับยินดีตอบให้นะครับ แล้วก็สามารถเข้ามาดูวัสดุตัวอย่าง แล้วก็ประเมินราคาเบื้องต้นได้นะครับ ที่โชว์รูมของเราเลยนะครับ เปิดทุกวันนะครับ ปิดวันจันทร์นะครับ ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ทั้ง Line Inbox Facebook หรือเบอร์โทรศัพท์ได้หมดเลยนะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ จะได้มี บ้านห้องไว้สวยๆ ไว้อยู่กันนะครับ ยินดีบริการทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ